สวัสดีค่ะ พบกันกับ Special Match Love by TWINFLAME นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าข้อความอะไรจะส่งถึงคุณ ทำสมาธิถึงจักรวาลคุรุครูบาอาจารย์ Higher Self และตัวคุณเอง รวมไปถึงสิ่งที่คุณต้องการรู้จากคลิปนี้ นะคะ คลิปนี้ต้องการจะบอกอะไรคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปนี้คุณจะต้องรู้สารอะไรบ้างนะคะ มาค่ะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนเนาะ คุณเป็นพลังงานแบบใดเอ่ย The Star 10 ไม้เท้า คุณเป็นคนเก่ง คุณมีความหวัง คุณมีความตั้งใจบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานอะไรบ่งบอกถึงคุณ ราชินีถ้วย 1 เหรียญ The World มีออกมาทั้ง4ธาตุเลย The World คือ4ธาตุ ดินน้ำลมไฟ นะคะ เหรียญ ถ้วย ดาบไม้เท้า และมีธาตุลมมิถุนตุลกุม อังคารราหู ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนวันพุธวันเสาร์ ธาตุดินพฤษภกันมังกรวันจันทร์วันพฤหัส นะคะ ครบทุกธาตุ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูวันอาทิตย์วันเสาร์ เรามาดูหัวข้อนี้ต้องการจะสื่อสารอะไรกับคุณ ดูสิคะวันนี้จักรวาลจะสื่อสารอะไรกับคุณเป็นพิเศษ ราชาไม้เท้า ไอเดียสร้างสรรค์ต่างๆ การมองการไกลการคิด สร้างชีวิตการลงมือทำ โอ้ ดูสิ คุณจะได้เดินทางไกลหรือเปล่า คุณวางแผนจะเดินทาง วางแผนไปเรียน วางแผนเรื่องงานอยู่นะคะ หรือคุณจะได้รับข่าวสารจากคนทางไกลที่คุณนั่งรอคอยอยู่ คุณนั่งรอคอยอยู่ หรือคุณใช้ชีวิตรอคอยอยู่ก็ตาม โอ้ เป็นการเดินทางออกมาอีกแล้ว วางแผนอยู่ในที่ของคุณ คุณอยากเดินทางด้านจิตวิญญาณ อยากตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณ หรือคุณจะวางแผนไปเรียนหรือทำงานเป็นการเดินทางออกไปนะคะ ตอนนี้คุณวางแผนหนักมาก คุณวางแผนหนักมาก คุณมีไอเดียที่จะทำงานแบบนี้ สร้างชีวิตแบบนี้ คุณตื่นรู้มาแล้ว คุณอยู่ในขั้นตอนของการที่เริ่มสร้างชีวิตในเวอร์ชันใหม่ละ เวอร์ชันตื่นรู้แล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูซิคุณพัฒนาอะไรอยู่ คุณกำลังสร้างสรรค์เรื่องอะไรคะ คุณเต็มที่มากๆเลยตอนนี้ โอ้โห ดูสิ เต็มที่มากๆก็ออกมา อัศวินดาบ คุณเป็นคนกล้าลุย กล้าคิด กล้าทำ กล้าเผชิญหน้า เป็นคนที่ passion เยอะมากๆ อยากจะทำสิ่งนี้ คิดสิ่งนั้น วาดโปรเจกต์ ต้องการวางแผน ฉันจะลงมือทำในอนาคต ฉันจะทำอะไร โปรเจกต์อะไรจะเกิดขึ้น คุณมีไฟเยอะมากๆ ตอนนี้ดูสิ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูวันอาทิตย์วันเสาร์ไม้เท้าขึ้นมา 3 ใบ และไพ่ความคิดที่จะลุย คุณเห็นภาพตัวเองในการลุยแล้ว เห็นภาพตัวเองในการทำโปรเจกต์แผนการนี้ละ เป็นอัศวินดาบละ นะคะ รวมกันกี่ไม้เท้าเนี่ย8 9 10 11 12 ไม้เท้าเลยนะคะ เรื่องการเงินของคุณตอนนี้คุณกำลังจัดระบบอยู่กำลังหมุนเงินว่าเงินนี้จะเก็บอย่างไรดีเงินนี้จะหาเรื่องอะไรดีคุณหาช่องทางการเงินเนี่ยคุณวางแผนคุณมีโปรเจกต์ ที่แบบดีมากๆตอนนี้ไฟคุณมาละ ก่อนหน้านี้อาจจะหมดไฟไปมอดไหม้ไปตอนนี้มีไอเดียขึ้นมานะคะใบนี้เด้งออกมา ตอนนี้มีไอเดียเพิ่มขึ้นมา มีการจัดการการเงินมากขึ้นหมุนเงินทยอยเก็บเงินใช้เงินอย่างไรนะคะช้อปปิ้งบ้างแต่เก็บเงินมากกว่าละแต่ก่อนอาจจะเก็บเงินน้อยกว่าช้อปปิ้งเยอะกว่าเพราะว่าคุณเห็นภาพตัวเองในการ action ทำโปรเจกต์ทำช่องทางทำแผนงานเห็นตัวเองเป็นราชาเหรียญและความร่ำรวย นะคะความมั่งคั่งต้องการเป็นความรวยความมั่งคั่งอ่ะคุณคิดรวยรู้สึกรวยไปแล้วนะคะคุณกำลังลงมือทำให้รวยอยู่แต่ได้ไม่ได้คุณสนุกกับมันคุณเป็น2เหรียญคุณสมดุลขึ้นคุณวางแผนคุณมีโปรเจกต์คุณมีแผน2แผน3คุณรับมือเปิดช่องทางการเงินสนุกสนานขึ้นช่องนี้ไม่ได้ก็ไปช่องนั้นวันนี้เงินไม่เข้าก็นอนออกกำลังกายคุณมีวิถีชีวิตดูแลสุขภาพมากขึ้นด้วยนะคะตอนนี้ กำลังสมดุลเรื่องของเงินและสมดุลเรื่องของสุขภาพถือว่าดีมากมาถูกทางนะคะมาถูกทาง ถูกทางไหมล่ะ The Sun ตอนนี้คุณมี energy ของความเป็นเด็กมากขึ้นชอบไปตอนเช้าดูแสงอาทิตย์แสงอาทิตย์ขึ้นแสงอาทิตย์ตก มาคุณมีความสดใสมีความร่าเริงมากขึ้นคุณไม่ค่อยอมทุกข์เท่าไหร่ละคุณไม่ค่อยคิดเครียดอะไรเท่าไหร่แล้วนะคะคุณมีความแบบปล่อยวาง มีความสุขกับความคิดไอเดียของตัวเองถ้าวันไหนมันเหนื่อยมันล้ามันทุกข์คุณก็จะอยู่กับตัวเองได้คุณจะอยู่กับตัวเองได้คุณจะเข้าใจมันเพราะว่าคุณผ่านกระบวนการของการทุกข์ในโลกมาแล้วถ้าตื่นรู้แล้วทุกข์ฉันก็ทุกข์แบบรู้ตัว ทุกข์แบบมีสติเพราะไพ่เดอะซันคือสติจักระที่3และราชาเหรียญเห็นไหมคะมีสติตั้งมั่น มั่นคงมากขึ้นจัดการตัวเองได้ดีมากขึ้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ราชาเหรียญและ The Empress ออกมา The Empress ออกมานะคะ คุณอุดมสมบูรณ์ดีขึ้นค่ะจากแต่ก่อนอาจจะแบบเครียดทุกข์ไม่รู้สึกดี ตอนนี้รู้สึกดีขึ้น รู้สึกจัดระบบระเบียบการเงินการกินอาหารชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นแบบสวมมงเลยเห็นไหม คุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอายุมากน้อยได้หมดนะคะคุณจะเป็นพ่อคนแม่คนอะไรก็ตามแต่คุณมีความแบบ อยู่ในที่ของเราอยู่ในบัลลังก์ของเราบัญชาการชีวิตตัวเองได้ นะคะดูแลลูกหลานได้ดูแลพ่อแม่เราได้ปล่อยวางได้แต่มีชีวิตที่ดันดีขึ้นไงปล่อยวางไม่ยึดติดเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ชีวิตดันดีขึ้นสงบสุขขึ้นอยากเดินทางก็เดินทางได้ไม่เดินทางก็ไม่ทุกข์ใจคุณไม่ค่อยเสพเรื่องในโลกแล้วคุณเสพความธรรมชาติความชีวิตประจำวันของคุณนะคะมีความสุขมากขึ้นนะคะ คุณต้องรู้อะไรในคลิปนี้อีกคะ ตอนนี้คุณมีไอเดียบางอย่าง ที่จะทำทั้งราชาไม้เท้าและราชาดาบขึ้นมา คุณคิดและวางแผน คิดและวางแผน แต่ไม่คิดมากเนาะ พลังงานคุณดีจัง ไม่คิดมาก คือแค่คิดแล้ววางแผนทำไมล่ะ ประมาณเนี้ย ฟีลประมาณเนี้ย แบบคิดก็คิด แล้ววางแผนใครจะทำไม เพราะฉันไม่ได้ไปยึดติดมัน ฉันไม่ได้ทุกข์มัน เดี๋ยวฉันจะทำของฉันเอง ฉันมีสติ ฉันมีการแยกแยะเวลาเริ่มจัดสรรเวลาได้ ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้เครียด ไม่มีพลังงานเครียดเลย พลังงานคุณอุดมสมบูรณ์ เบิกบานดี สมดุลดี เห็นไหม Temperance เดือนธันวาคม ลัคนาราศีธนูก็ได้ ไพ่ดาบก็ได้ สมดุลไหมล่ะ คุณเข้าใจการหมุนวนเปลี่ยนวนเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวหมดเดี๋ยวมี คุณเข้าใจละ ความเบื่อหน่ายทางโลก คุณก็วางลงไป คุณมาสนใจตัวเอง คุณกำลังเพลิดเพลินสนุกสนานกับการคิดวางแผน ลงมือทำ ล้างจิตใจ อะไรทุกข์ใจก็ไม่อยากทุกข์แล้ว อะไรเป็นภาระทางใจฉันไม่สนใจแล้ว เปลี่ยนแปลงไป อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับจิตกับใจตัวเอง ร้องเพลง เขียนหนังสือ วาดรูป เล่นดนตรี กินอาหาร กินขนม ช่วงไหนอ้วนก็ลดน้ำหนัก เนี่ย คุณมีการเข้าใจการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมคะ ไม่ยึดติดกับผอมกับอ้วนกับรวยกับจน กับขาวกับดำกับทุกข์กับสุข คุณมีสติมากขึ้น มีปัญญามากขึ้น ไม้เท้าหมายถึงปัญญาองค์ความรู้ก็ได้ คุณมีจิตใจที่มันสามารถเข้าใจได้ ช่วงนี้น้ำหนักขึ้น เราคุมอาหาร ช่วงไหนผอมเราก็เติมของหวานกินให้มันสนุกสนาน ไม่ทุกข์แต่ไม่ปล่อยปละละเลยตัวเอง คุณดูแลตัวเอง สมดุลตัวเองอย่างดี Temperance คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจตัวเองอย่างดี จึงดูแลตัวเองได้ดีขึ้น สมดุลกับตัวเอง ยืดหยุ่นกับตัวเอง คุณไม่ตึงเลย จากแต่ก่อนอาจจะเคยตึง แต่ตอนนี้คุณคิดเป็นและโตขึ้น ความคิดโตขึ้น การกระทำโตขึ้น การใช้ชีวิตของคุณดูโตขึ้น ดูเป็นผู้ใหญ่สมวัย นะคะ โอ้โห Victory ชัยชนะ คุณดูม้าที่หันมามองแบบเมียงมองแบบหันมามองแบบเก๋ๆอะ เป็นม้าที่ยังเก๋เลย แล้วคนที่ขี่ม้าคือชัยชนะ ชัยชนะที่มันมีผลลัพธ์มีการรีวิวแล้ว นะคะ ว่าเนี่ยฉันเปลี่ยนแปลงความคิดความรู้สึกการกระทำของฉันสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นเป็นผลลัพธ์ให้คนได้เห็นเช่นการงานการเงินเปลี่ยนไป คำพูดคำจา สีหน้าแววตามีความสดใสมากขึ้น มีชัยชนะของชีวิตมากขึ้น ไม่ติดอยู่ในเกมโลก ไม่เป็นคนละ ไม่เป็นคนประชากรประชาโลกละ แต่เกิดมาเป็นมนุษย์ เข้าใจความเป็นมนุษย์แล้ว จิตใจที่มีศีลธรรมมากขึ้น ดูเป็น แบบดูมีชัยชนะอะค่ะ เห็นไหม หกไม้เท้า เป็นคนมีความรู้ เป็นคนมีการศึกษา ไม่ว่าคุณจะศึกษาจบสูงไม่สูงนะ ไม่ใช่ประเด็นนั่นมันเรื่องทางโลก แต่คุณดูมีองค์ความรู้ มีการศึกษา ดูเติบโตแล้วดูแบบผ่านมรสุมอะไรมาอย่างชัยชนะแล้ว อย่างสง่างามแล้วนะคะ เดี๋ยวแถมอีกสักนิดสิ เหมือนยังไม่จบนะ จริงๆ หน้าไพ่เปิดแบบนี้จบแล้ว แต่ข้อความเหมือนยังไม่จบ เขาอยากเปิดให้คุณอีก ดูซิว่า Higher Self ของคุณ จักรวาลของเรา Higher Self ของผู้อ่าน อยากจะสื่อสารอะไรเพิ่มกันอีกให้กับคุณ ความสุขความปิติ บุญกุศล การทำบุญอย่าไปยึดติดตัวเงินมากน้อยตามกระแส บุญคืออาการ ความปิติสำคัญ ความปิติมุทิตาจิต การสร้างและผลิตความสุขได้ด้วยตัวเองคือ ความรู้สึกสุขในใจนะคะ คุณเห็นภาพไหม ปิติ เก้าถ้วยคือความสุขแบบปิติยินดี อารมณ์ดีชื่นมื่น สดชื่น สดใส ไม่ว่าวันนี้มันจะยังอกหักอยู่รักคุดอยู่การเงินไม่ได้รวยล้นฟ้าแต่มันมีความสุข กินอิ่มนอนหลับมีความสุข ไม่ต้องไปยึดติดบุญกุศล หรือการจะต้องท่องตำราอะไร พวกนั้นทำไปตามเหตุปัจจัยของเราที่เรามีความสุขอะคือทำอะไรก็ตามมันต้องสุขจากข้างใน สุขที่ไม่ใช่สุขแบบกิเลสยึดติดสุขแบบปรุงแต่ง สุขกลางๆ สุขแบบไม่รู้สึกทุกข์ ไม่รู้สึกสุขแต่มันสุขอยู่ข้างในเป็นพลังงานที่มันรู้สึกอบอุ่นนะคะ เป็นพลังงานความสุขที่เราสร้างจากข้างในเลย ไม่ต้องยึดติดจากสถานการณ์การงานการเงินวัตถุเงินตราข้างนอก แต่มันสุขจากข้างใน สุขแบบไม่ต้องหาคำบรรยายอะไรเก้าถ้วย ทุกสิ่งทุกอย่างนะ คุณควบคุมชะตาชีวิตของคุณด้วยความสุขในใจ ความสุขในใจที่มันจะเต็มล้นแบบเก้าถ้วยในใจได้มาจากความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมด เปลี่ยนความคิดชุดใหญ่ยกชุด ยกระดับความคิดจิตใจคุณยกระดับด้วย ชะตาชีวิตคุณยกระดับด้วยนะคะ อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนจากความคิดและความรู้สึก มันจะเปลี่ยนทั้งระบบค่ะ เปลี่ยนการกระทำด้วย ห้าถ้วยเปลี่ยนจิตใจคุณไปด้วย จิตใจของคุณที่เคยทุกข์เศร้าจะถูกเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เดินต่อไป อย่าจมอยู่กับความเศร้าตรงหน้า จงไปใช้ชีวิตปัจจุบันที่เหลืออยู่ อย่าไปเสียดายสิ่งที่มันเสียไปจบไปล้มไป นั่นคือเกมชีวิต นั่นคือสิ่งที่ต้องเรียนรู้ในกงล้อชะตาชีวิตนะคะ The Emperor The Empress ก็ออกมา อะไรที่มันเจ็บป่วยได้ไข้ไม่ดูแลสุขภาพเคยประมาทพลาดพลั้งไปเคยทำผิดกฎหมายเคยปกปิดเป็นความลับเคยทำผิดพลาดทั้งหมดอะค่ะ ปล่อยวางให้หมดเลยทิ้งให้หมดไม่ต้องเสียดายไม่ต้องไปจมยึดติดมันนะคะ The Emperor ออกมาบอกแล้วเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ได้เลยวันนี้เดี๋ยวนี้เลยเจ็ดดาบก็ออกมาบอกแล้วเราเริ่มต้นใหม่ได้เลย ไม่ต้องรอไม่ต้องหันเหลียวหลังจมอยู่ในเจ็ดดาบหรือห้าถ้วยนะคะ โอ้ อิสระปลดล็อกไปต่อนะคะ ชีวิตของคุณมาถูกทางแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีเรื่องบังเอิญ ทุกอย่างเป็น soul plan เป็นแผนที่กำหนดออกมา ให้เราได้ปลดล็อก ปลดจิต ปลดใจ ได้เรารับผลในสิ่งที่เราเคยทำ แล้วเรามาสร้างใหม่ รับผลใหม่ๆ ชีวิตอิสระเป็นของคุณ หัวข้อในวันนี้เนาะ ชีวิตอิสระเป็นของคุณค่ะ น้อมรับไปได้เลย อิสระระดับตัวตน ระดับจิตวิญญาณ ระดับจิตใจ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ